คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกริ่นเอาไว้ก็คือแม่เทพนะฮะวันนี้คุณกันจอมพลังก็มีการได้รับการประสานจากผู้เสียหายประมาณสัก10-11
ค่ะ
คนได้นะครับวันนี้เขาบอกว่าต้องการจะมายื่นเรื่องร้องกับทางกองปราบเลยบอกให้มาดูคดีนี้หน่อย
ค่ะ
แม่เทพนะครับแม่เทพที่ว่านี้เป็นคน
คือจะบอกคุณอย่างนี้
โอ้นี่อุ้มตุ๊กตามาเลย
รู้จักแต่ลูกเทพที่เขาเคยฮิตเลี้ยงกันอยู่พักหนึ่งอะลูกเทพที่เป็นตุ๊กตา
เขาเชื่อว่าอะไรนะตอนเลี้ยงลูกเทพอ่ะ
ก็ลูกจะช่วยอำนวยโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อำนวยอวยผล
อะฮะ
ดีๆมาให้อันนี้แม่เทพนะครับแล้วแม่เทพคนนี้คุณผู้ชมฟังก่อนนะครับ เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นหลานผู้หลักผู้ใหญ่ และรู้จักคนในรั้วในวัง
อืม
ต้นตระกูลเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ฐานันดรศักดิ์ที่ใหญ่โตมโหฬาร
อืม ค่ะ
อย่างนั้นเลยนะฮะยังไม่หมดครับ ตัวเองเนี่ยนอกจากเป็นแม่เทพแล้วยังเป็นทนายความเป็นครูเป็นนักโบราณคดีเป็นนักธุรกิจ
อืม อ้าว
แล้วก็มีภารกิจสำคัญคือเป็นตัวแทนของมนุษย์โลกเพื่อเร่งอุบัติพระศรีอาริยเมตไตร และสามารถช่วยเปิดดวงต่อชีวิตมนุษย์แล้วก็รักษาอาการป่วยที่แพทย์แผนปัจจุบันรักษาไม่หายได้
อื้อฮือ
โอ้โหแค่พูดก็เหนื่อยแล้วอะ
<chuckles>
ไม่รู้ว่านอกจากนี้เป็นเบาหวานด้วยหรือเปล่านะ
<laughs>
แต่ที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคุณผู้ชมเอาภาพนี้ก่อนภาพนี้ก่อนนะนิ่งก่อนนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นจระเข้ใช่ไหม
นั่นน่ะสิทำอะไรกัน
ผู้เสียหายส่วนหนึ่งนะฮะพอรู้จักกับแม่เทพคนนี้แล้ว
ค่ะ
มีการหลอกให้ไปแก้กรรมด้วยการไปตกจระเข้10 ตัว
อือฮึ
คือเอาเหยื่อไปแล้วก็ตกให้มันกินน่ะ
คือทำบุญเหรอ
เพื่อ ไม่รู้อ่ะให้เขาทำทำไมแล้วก็พวกภาพตุ๊กตาอะไรต่างๆนานาเสื้อที่มีการสกรีนลายแปลกๆนั่นคือสิ่งของที่เหมือนกับเป็นวัตถุมงคลที่ทำออกมาเพื่อให้บรรดาเหยื่อทั้งหลายเนี่ยเช่าซื้อ
ค่ะ อือฮึ
นอกจากนี้หลายคนยังถูกหลอกเอาเงินไปนะครับหลัก 4-5 แสนบาท
อืม
รวมๆกันแล้วเนี่ยผมว่าหลายล้าน
แล้วตุ๊กตาคิตตี้เมื่อ
เปลี่ยนภาพหน่อย
กับโดเรม่อนอะไรเมื่อครู่นี้คืออะไร
ก็นี่ไงตุ๊กตาที่เป็นเหมือนกับ
ไอเทมเทพ
ไอเทมเทพเขามีหลายอย่างนะคุณผู้ชมฮะทั้งเสื้อสกรีนลายเนี่ยเห็นไหมฮะ
แต่มันแปลกตรงอันเนี้ย
ตุ๊กตาเนี่ยอันนี้เทพหงส์
<chuckles> อะไรอะคิตตี้อะกลายเป็นหงส์ได้ไงอะ
เทพหงส์ แล้วก็มีเทพโดราเอมอนใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้
โดเรม่อนเป็นเทพมังกร จากหุ่นยนต์แมวกลายเป็นเทพมังกรได้ไง
เนี่ยผมงงมากเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีเสื้อสกรีนลายอะไรต่างๆนานามีข้อมืออีก
อะไรเหรอ
มันจะมีเป็นข้อมือแล้วก็แบบเป็นลวดลายอะไรต่างๆแบบนี้นี่คือวัตถุมงคลของแม่เทพทั้งหมดเลย
โอ้โฮ
คุณผู้ชมฮะวันนี้ผมฟังให้ฟังคุณกันจอมพลังกับผู้เสียหายก่อนคุณกันจอมพลังบอกว่าบุคคลนี้ที่อ้างตัวเป็นแม่เทพเนี่ยจะพูดจาโน้มน้าวให้ผู้เสียหายเนี่ยคล้อยตามในเรื่องที่เป็นปมของชีวิต
อืม
แล้วก็จะชักชวนให้ไปทำบุญถวายพระแก้กรรมด้วยวิธีการต่างๆเช่นการถอดรหัสชีวิตจากเลขบัตรประจำตัวประชาชนซื้อไอเทมเทพที่แม่เทพเลี้ยงเอาไว้อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นก็คือเทพหงส์ที่เป็นตุ๊กตาคิตตี้ แล้วก็เทพมังกรที่เป็นตุ๊กตาโดราเอมอน บูชาแล้วชีวิตจะดีขึ้นร่ำรวยแล้วก็ยังมีการทำบุญแบบให้อาหารจระเข้หาพระสามขาไปไว้บนเจดีย์คืออะไรอะพระสามขา
<chuckles> ไม่เข้าใจพระสามขา
แล้วมีผู้เสียหายหลงเชื่อจริงๆนะครับหมดเงินกันไปแบบล้านครึ่งล้านแบบนี้นี่อันนี้ข้อมือ
โอ๊ย อืม อืม
ใส่ไว้เนี่ย มันจะเป็นคุณต่อชีวิตนะฮะเอาฟังหนึ่งในผู้เสียหายเลยคุณผู้ชมฮะเธอบอกว่าเธอหลงเชื่อนะครับเนื่องจากตัวเองเนี่ยมีอาการป่วยหาหมอแพทย์แผนปัจจุบันไม่หาย
ค่ะ
รักษาที่ไหนก็ไม่หายไปเปิด YouTube ดูนะครับว่าที่ไหนสามารถช่วยเหลือเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นได้บ้างจนกระทั่งมาเจอกับแม่เทพครับ พอไปสอบถามข้อมูลเนี่ยฝั่งแม่เทพบอกว่าเธอเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรที่ป่วยไม่หายเพราะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยตามเล่นงานเราอยู่ต้องทำพิธีแก้กรรมโดยให้ทำภารกิจต่างๆนานาไม่ว่าจะทั้งเดินทางไหว้พระตามวัดต่างๆให้อาหารจระเข้รวมไปถึงโอนเงินช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่ทำบุญสร้างพระใหญ่โดยการโอนเงินทั้งหมดคือ ไม่ได้ไปโอนไปตามวัดตามอะไรนะ
ค่ะ
โอนให้แม่เทพครับ
อ๋อ
ตอนนี้หมดไปแล้ว 300,000 ฟังท่านแรกผู้เสียหายครับ
อื้อฮือ
อื่นจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจจะฟังหรือไม่ฟังก็ไม่เราอ่ะมีเจ้ากรรมนายเวรนะที่เราป่วยเราไม่สบายเนี่ย เพราะเจ้ากรรมนายเวรอ่ะเล่นงานเราอยู่เราจะต้องไปแก้กรรมแบบนี้แบบนี้อาหารจระเข้ตัวละ2 คำ เกินจากนั้นก็ไม่ได้ขาดจากนั้นก็ไม่ได้ถ้าไม่ทำชีวิตจะไม่หายป่วยไม่เจ็บป่วยเจ้ากรรมนายเวรจะไม่ยอมอโหสิกรรมให้เราจ่ายเงินให้เขาค่ะเข้าบัญชีเขาหมดค่ะแย่คือเราความที่เราอยากหายถามว่าเราเชื่อทำไมเพราะว่าต้องขอโทษนะคะตัวดิฉันเองเนี่ยคืออยู่ประเทศญี่ปุ่น ค่ะอยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็พอดีตัวเองเนี่ยกำลังไม่สบายแล้วเราก็หาหมอที่ไหนก็หมอก็รักษาไม่ได้หาสาเหตุไม่เจอมีศาลพ่อขุนด่าน
ส่วนใหญ่คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยก็นอกจากอย่างท่านเนี่ยป่วยใช่ไหมฮะบางท่านก็คือทำมาค้าขายอยู่อยากจะให้ธุรกิจการงานดีขึ้น
อืม ค่ะ อืม
ก็ไปปรึกษาแม่เทพครับแม่เทพก็บอกว่าให้เช่าบูชา
ค่ะ
เทพมังกรเทพอะไรอีกนะที่เป็นตัวคิตตี้อ่ะ
เทพหงส์
เทพหงส์
<chuckles>
แต่ตัวเป็นแมวนะฮะอันนี้คุณกันก็เลยเอาเทพ
เออ อา
วัว <laughs> ไม่รู้เขียนว่าอะไรนะ
<chuckles> อะฮะ
เทพจอมพลัง
อ๋อๆค่ะ
เขาก็มีคุณกันบอกเขาก็มีเหมือนกัน
อืม
บางคนเนี่ยหนักถึงขั้นซื้อทองให้แม่เทพเลยนะครับเพราะว่าต้องการจะเอา ตุ๊กตาเหล่านี้ไปบูชาเพื่อให้ทำมาค้าขึ้น
อืม
ตอนนี้ยื่นเรื่องกับกองปราบเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคุณกันจอมพลังบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามจะไปตรวจสอบประวัติของแม่เทพคนนี้แล้วจะรวบรวมผู้เสียหายให้ได้ทั้งหมด
ค่ะ
เอาให้หนักนะฮะไม่รู้ว่าเขาขายฟอกเงินด้วยหรือเปล่าคนแบบนี้นะฮะ
อืม โอ้ ไอ้คดีอย่างเงี้ยต้องไปตรวจเส้นทางการเงินเขาอีก
ทำไมเชื่อกันง่ายคำถามคือทำไมเชื่อกันง่ายคุณผู้ชม
เป็นคนที่จิตใจแบบเปราะบางอ่อนไหวไงคนที่ไปหาความเชื่อแนวนี้อะเนาะอืม
โอ้ย ตายแล้ว เอาไหมสักตัวไหมคุณตาลเทพแมวไหม
โดเรมอนกลายเป็นเทพมังกรอะ ไม่ไหวจริงๆ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ